หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม อืม อืม จอนนี่ไปไหนเนี่ย เฮ้ยหิวข้าวจะตายเนี่ย กินก่อนไหมนะอืม โอเคไม่เป็นไรเอาละ ขวาซ้ายซ้ายขวาบนหน้าหลังไม่มีใคร แอปเปิลทองจ๋า อุ้ยแอปเปิลแบบหวานฉ่ำๆ อืมแอปเปิลทองอร่อยจริงๆเลย เฮ้ย ว่าแต่เมื่อไหร่จะกินข้าวเนี่ยจะกินสเต็กหมูสเต็กเนื้อเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ย เออเฮ้ย อะไรเสียงอะไร เฮ้ย เอาเฮ้ยจอนนี่ โอ้โห ไม่ไม่กินข้าวจอนนี่อ่ะเจ้านายฮะ ผมกำลังมานินจาเนี่ยฮะ ฮะ นินจา ใช่เหรอ ใช่นะ ผมมีดาบคู่นะฮะ โอ้โห ดาบคู่ ไอ้ท่านจิริตนี่นะ เออเจ้านายฮะ มันเจ๋งมากๆนะเจ้านายฮะ โอ้โห รู้สึกสุดยอดมากฮะ เดี๋ยวนะ จอนนี่ จอนนี่ นายไม่ใช่ซองจินวูนะ จากเรื่อง Solo Leveling เนี่ย เจ้านายฮะ ผมคือซองจินวู เออโอเคเหมือนก็เหมือนทรงผมเหมือนได้นะ แต่ว่า อืม ยังไม่หล่อเท่าซองจินวูนะ แต่ผมน่ารักใช่ไหมฮะ อ่า โอเค ยอมรับว่าไม่หล่อเท่แต่ว่าน่ารักนะเจ้านี่นะ แล้วได้มาจากไหนอันตรายนะเจ้านี่นะ เออเอาไว้ป้องกันตัวนะฮะ อืม ป้องกันตัวก็จริงแต่นายคือ creeper เป็นคนนะนายจะระเบิดใส่ใครก็ได้นะ แต่ผมอยากใช้ดาบบ้านนี่ฮะ โอ้โห เอาอีกนะ ดาบกันระเบิดเนี่ยระเบิดแรงเลยนะ แต่เจ้านายฮะ เออโอเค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 ยอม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 อ่าแล้วไม่กินข้าวนี่ เออผมยังไม่หิวนะฮะ เออโอเคแล้วได้อย่างไรนะฮะ เออผมอันนี้ว่าผมได้ร้านลับมานะฮะ ร้านลับมาเหรอ เฮ้ยอย่างว่ามีดาวกระจายหรือชุดนินจาขายอ่ะ ใช่แล้วเจ้านายฮะ มันแพงมากๆนะฮะ รู้สึกว่าเจ้าของร้านจะเป็นเอ่อดูคล้ายๆเหมือนนูบนะฮะ ไอ้นูบเหรอ ใช่ฮะ เหมือนไอ้นูบเลยฮะ อ๋อ งั้นเหรอ แล้วร้านไหนอ่ะ เออแล้วนายฮะต้องต้องทำงี้ฮะ ยังไงไง เออ เดินตรงไป อ่ะตรงไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา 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 แล้วก็ขึ้นหน้าขึ้นหลัง เห็นไหมมันแปลกๆนะฮะ มันอย่างงี้นะฮะ มันคือรหัสลับนะฮะ อ๋อรหัสลับเหรอโอเคโอเคโอเค แล้วนี่แล้วนี่มันอะไรอ่ะ นี่อะไรฮะ เฮ้ย เจ้านายตีมันนะฮะ เอออย่าตีมันมันมองหน้าเราจนนี่ แต่เจ้านายอย่าตีมันนะฮะ ขอร้องนะฮะ โอ้ย โอเคโอเคก็ได้ได้ งั้นเดี๋ยวฉันลองหาตอนนี้ว่ามันมีร้านจริงๆเปล่า สู้นู่นนะฮะเจ้านายฮะ เออ มันต้องมีแน่ๆเลยเอ้ยเกะกะน่ะ เอาละ เราก็ลองดูนะ ตรงไหนเออ ตรงนี้นะ โอเค เอาละ เดี๋ยว ตรงไป ซ้ายขวา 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 หน้าหลัง ซ้ายขวา ซ้ายขวา หน้าหลัง ซ้ายขวา หน้าหลัง หน้าหลัง ซ้ายขวา หน้าหลัง หน้าหลัง ซ้ายขวา หน้าหลัง ซ้ายขวา หน้าหลัง ซ้ายขวา โอ้ยเอ้ย อืม ก็แค่ดิมใช่วะเฮ้ยเฮ้ย อ่าลูกค้าครับยินดีต้อนรับครับ หุยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะอุ้ย นี่มันโอ้ยโอ้โหหน้าตาหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยโอบิโตะเอ้ยไม่ใช่โอโอบิโตะโอ้ยหน้าตาคุ้นๆเนี่ยโอ้ยนี่หน้าตาคุ้นเลย ยินดีต้อนรับผมอยู่กับร้านนินจานูบนะครับเฮ้ยทำไมนูบไม่เหรอเฮ้ยรู้จะยังไงชื่อว่าชื่อนูบ หน้าตาเหมือนแกไม่คนเดียวไอ้นูบงั้นเหรอยินดีต้อนรับสู่ร้านค้านินจานูบนะโอ้นินจานูบเฮ้ยโอ้โหดาบนี่มันนี่มันดาบที่เจ้านี่ซื้อนะนี่แสดงว่าเราสามารถเป็นนินจาได้เนี่ยใช่นะสามารถเป็นนินจาได้นะเพียงคุณซื้อชุดเรานะครับผมซื้อชุดอืมชุดนินจาเหรอใช่นะเมื่อเราเป็นใส่ชุดนินจาพวกเราจะหล่อเท่ขึ้นแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เออก็เลยอุ้ยดาบคู่อุ้ย อย่างนี้ก็มันเป็นซองชินวูได้สิใครคือซองชินวูเออนั่นนะเขาหล่อเท่นะอย่างนั้นนูบนะอย่างนั้นเหรอเราจะซื้อไหมเนี่ยฮะโอ้โหน่าสนใจแต่ว่าอืม ฉันชอบแบบว่าแนวดาวกระจายมากกว่าดาวกระจายอ่ะนี่ข้างหลังนี่เลยมีเต็มเลยมีมีดาวคาตานะมีเอ่อเงามีกรงเล็บมีเอ่ออะไรฮะสยางช่างเลยนะเจ้าของร้านไม่รู้นะเข้าใจไหมเออเออไม่ไม่ไม่เข้าใจโอ้โถเอ้ย เอาล่ะงั้นสนใจซื้อชุดนินจาไหมครับเพื่อกับนินจาที่แท้ทรูมาเหมือนคนข้างๆไงโอ้โห เดี๋ยวโดนคามุยนะอ๋อเช้าหน่อยนะเอาล่ะจะซื้อไปซื้ออืมซื้อแต่ว่าขอดูข้างในไหมอ๋อได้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 ข้างในมีอะไรเอ่ยเฮ้ยดาวกระจายยักษ์โอ้โห ดาวกระจายปกติ ดูกล่องนะอ่าตามสบาย อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีแล้วไม้เฮ้ยเอาละตัดสินใจนะตัดสินใจว่าอะไรเพื่อนเอ้ยว่าไงเออฉันน่ะจะเอาดาวกระจายหมดเลยโอเค แล้วดาบคาตานะเพื่อเป็นนินจาที่แท้ทรูนะอ่าเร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 าตัดเราตังอ่ะเออจะนี่นะ ละพร้อมซื้อชุดนินจาด้วยนี่ตัวนี้มันจะเท่หนันเชียวเอาละเอามาเอามาเอาหมดนี่ไง แล้วราคาอะไรอะนุ๊บอะ ราคาทั้งหมดอ่าสี่สิบเหรียญ เอ่อสี่สิบเหรียญเออทองประมาณเออเก้าสิบแปด แล้วก็โอเคโอเคห้าแท่งทองใช่ไหมอ๋อโอเคเลยโอเคเลยไอ้โง่เอ้ยอะไรนะอะไรนะอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าอืมพูดเมื่อกี้ได้ยินนะพูดว่าโง่ใช่ไหมเอาไอ้สีทองพออ่าขอขอมากกว่านี้ได้ไหมอ่ะอืม ไม่อ๋อโอเคโอเคโอเคราคาสีทองทองโอเคโอเคโอเคนี่ถูกสุดนะเข้าใจไหมแม่คนอื่นยังเงียบเลยใช่ไหมพี่ เอาเงียบเลยคุยกับเขานั่นเนี่ยเขาจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน่นอนคามุยคามุยอะไรเฮ้ยสาระนะใช่ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวไปก่อนนะอ่ะไปไหนก็ไปโอ้ยคนโกงแกอาจจะโกงฉันโถเอ้ย เอาทีนี้เราก็ได้ดาวกระจายสุดหล่อเท่แล้ว เฮ้ยแต่ก็นะเราก็จะมามันลองเป็นนินจาดีกว่าฮึบยังไงเนี่ยฮึบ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 โอ้ เฮ้ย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  รู้สึกแล้วรู้สึกเฟี้ยวฟ้าวระดับผ้าอีวิ่งเร็วเลยโอ้โหโอ้ย สุดเท่เอ้ยเป็นดาวกระจายเอ้ยดาวกระจายอากาศนะเหรอว้าวเขาเรียกเป็นนินจาสิเนี่ยเฮ้ยแต่ว่านินจามันต้องแบบตัวที่สูงได้สิแต่ไม่มีความสามารถเลยอ่ะอืมโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรในกระเป๋าเนี่ยเฮ้ยมีอะไรในกระเป๋าวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะสลามสลิงคืออะไรอ่ะฮะเราทานแล้วอุ้ยเห็นนะเฮ้ยรู้สึกมีความสามารถมากขึ้นกระโดดสูงขึ้นด้วยอีแค่นี่แหละนินจา โอ้โหนำไปกระจายดิดาวกระจายชิบโอ้ยไปกระจายปุ๊บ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 โอ้โห ว้าวเฮ้ยลองทดสอบดีกว่าเห็นเจ้าแก่น้อยอ๋อไม่ใช่แก่น้อยมันเป็นกษัตริย์นี่หว่าเฮ้ยยูนิคอร์น มานี่สินี่ปุ๊บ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 นี่เอาไปกินว้าวเป็นไง ปุ๊บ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 นี่แน่อุ้ยเนี่ยนินจาของจริงไก่น้อยจ๋า โยนอ๋อโยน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 โอ้โหนี่นั่นจะจอด เนี่ยนินจานี่เนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนั่นใครเฮ้ยเอาเออนี่เนี่ย ขออีกคนเฮ้ยเอาว่าไงหมีเฮ้ยไม่อยากโดนปล้นส่งตังมาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หมี ตัวเองไงตูเฮ้ยนั่นเป็นใครไม่รู้จักหน้าตาก็ปิดเออว่ะเราปิดหน้าตานี่ว่ะ นั่นเป็นใครมาปล้นนี่ก็คือโจรสองร้อยโจรไอ้หมีสองร้อยเฮ้ยขอตังสองร้อยเพื่อนเราจะเอาไปซื้อหญ้าหญ้าอะไรนะยาไนก้ายาละไนก้ายากี่ก็ไม่ใช่เว้ยโถยเอาไปกินดาวกระจายยักษ์สูตรพิฆาตพิเศษอันนี้ไปกินเขาก็จอกเว้ยโอ้ เออเอาตายเหรอเฮ้ย อย่างมานี่โอ้ ไอหมีหมีปล้นเลยใส่เดี๋ยวจะตั้งสองร้อยบาทอืม เจอสองร้อยก็ชื่นจำใจเดี๋ยวนี้ไม่ตายเนี่ยเฮ้ยแต่ก็โอ้ยที่นั่นกระจายมันหล่อเท่จริงเลย หล่อเท่ หล่อมันใส่แล้วละปุ๊บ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 อืมเป็นไงฝนตกกระจายปุ๊บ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 โอ้ยกระจอกจริงเลยอันนี้ก็พูดมากจริงๆพูดพูดมากพูดพูดมากนะมันจะห่อห่อทั้งหมดเลยห่อเออเนี่ยมันจะห่อเลย เอาละทีนี้อืมอยากจะไปทำดาวกระจายที่เจ๋งกว่านี้จะมีเจ๋งกว่านี้ดาวกระจายอ่ะ ไปถามนู้นดีกว่า อ่าไปถามนู้นเลยเฮ้ยไอ้นุ๊บอ๋อว่าไงโอ้โหกลางไกลเลยแล้วต้องการอะไรฮะไอ้ไอ้โจรโจรอะไรฮะเมื่อกี้แกด่าด่าฉันนั่นใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคอต้องการอะไรฉันต้องการทำดาวกระจายกว่านี้ ต้องกระจายกว่านี้อ่ะต้องการทำไมอ่ะเธอหน้านะฉันต้องการเป็นนินจาตัวหนึ่งของประเทศไทยนินจาอะไรวะโอ้ยช่ำเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวฉันร้องเพลงฟังหนึ่งเพลงนะร้องเพลงฮะเพลง ถ้านายฟังได้แล้วก็นายน่ะทำไมอ่ะจะได้ไปพบกับอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่สุดยอดนินจาของที่นี่อืมอย่างนั้นเหรอเป็นร้านค้านินจาอันดับหนึ่งนะยิ่งกว่าฉันอีกนะโอ้อย่างนั้นเหรออืม ไหนจะพูดนี้หนุ่มคนนี้เอานะฟังนะโอโตเวเอไนโตโกโมตาอือซาเลนัตเตเกโตโอโอทาเลโมทาเลโมชีหรือเตพอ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 อะไรฮะโอ้พอแล้วขอร้องนะหยุดร้องเพลงนะว่าโอ้คนกำลังร้องเพลงเพราะๆอ่ะที่อยู่ก็อยู่บนภูเขานะสู้ๆนะเพื่อนนะฮะสู้ๆเป็นความว่าไงอ่ะก็ รู้สึกว่ามันจะมีลูกสมุนมากมายนะลูกสมุนนะห้วยกระจอกหน้าฉันน่ะคือนินจาอันดับหนึ่งของที่นี่นะเออพูดมากปากเหม็นไปไปไปเฮ้ยโอเคได้เลยแต่คอยดูว่าใครจะเก่งของจริงนะแต่อันนี้คือเอ่อทางภูเขาอะทางไหนวะ เออโอเคขึ้นไปก่อนทึบ ทางภูเขาอะเดี๋ยวทางไหน เอ่อทางไหนนะทางไหน ในภูเขาอะโอเคขึ้นไปบนบนขอขึ้นบนนะฮึบสลิงดังวิวฮู้จุบโอ้ยโอ้ยโอเค ตอนนี้เราหาภูเขาก่อนเพราะภูเขามันอยู่ตรงไหนวะ เออ เออโอเคเฮ้ยตรงนั้นไงภูเขาเออนั่นไง เดี๋ยว super jump jump ฮู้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  ดีนะจ้าเอ้ยดีนะจ้าเฮ้ยเดี๋ยวโอเคหนึ่งสองสามฮู้ฮู้เอ้ยไม่ไม่ไม่ดีเลยโถเอ้ยแย่จริงเลย นินจาวะเนี่ยนินจานินจากระโดดอะนินจากบอะโอ้โหขึ้นตรงนี้โอเค เอาล่ะ เราคานเข้าสู่ภูเขาดีกว่า จืบ จืบฮู้ฮู้เฮ้ยไอ้เนี่ยเฮ้ยฮู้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 เฮ้ยไอ้เนี่ยนินจาสายนอกเฮ้ยอย่าให้มันทำไม่ได้อย่าให้มันไม่ได้โอ้โหไม่มีกี่เมาฉันเลยโอ้ยอะไรเนี่ยวิชานินจาไม่ล้วนหมัดรัวกระจอกหน้าโอ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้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 ยยิงมันต่อยมันโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะไอ้คันคันหน้าโอ้ยมันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงอะไรกระจอกคันคันนะเอ้ยอะไรเนี่ย ชุดเกาะตูแกชุดเกาะตูเป็นพลาดอันนี้ไปกินวิชาแล้วกระจายรู้อ่ะนี่นะไปกินไปกินกระจอกหน้าโอ้โหไม่ตายเลยเฮ้ยถึกกันไปแล้วพวกแกเนี่ยโอ้ยแต่กระจายรู้อ่ะฮะแต่กระจายรู้อ่ะนี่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 อันนี้ไปกินนี่กินนี่กินนี่นี่โอ้โห เออ อะไรฮะแต่เขาไปกิน เฮ้ยเดี๋ยวแต่ลูกพ่อคลิปก่อน โอ้ยเกะกะเกะกะสายตาเอ้ย ไก่ผิดเลยวะเอออยู่ข้าไก่ เอาละ ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้พวกนั้นอ่ะเฮ้ย บินขึ้นไปบินขึ้นไปฟึบอ้าวมีโอ้ยโคตรเยอะโอเค เอาละวิชานินจาฟันดาบนี่เนี่ยโอ้ลำดาบนี่ลำดาบนี่ลำดาบ ไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรไปกินนี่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 วิชากระจายปลาแล้วรัวๆเอ้ยตายใส่เวน โอ้ ตายใส่เวนตาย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 นี่ โอ้โหเป็นไงสุดท้ายยังไงก็แพ้กันกระจายว่ะเฮ้ยกระจอกจริงเลยนี่เนี่ยเอา น่ากระจอกจริงๆเลยฮะฟันดาบแล้วกันนะสุดท้าย อันปากก้ามองหน้าไหมฮะตัวเองเก่งนะเลยเหรอ แม่ ต้องเจอนินจาเรานินจาปลากระจายนะใครจะไปใช้ดาบบ้าเปล่าอืม เอาละไปต่อดีกว่านะภูเขานั่นน่ะรอฉันอยู่นั่นอะไรนะฟ้าฟ้า โอ้ทางไหน จึ๊บฮู้จึ๊บ ฮัลโหลได้เป็นใครอ่ะไอ้เข้ามาโอ้อ๋อ ฉันเป็นดาวกระจายด้วยอ๋ออะไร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 เอ้ยอย่าตบเดี๋ยวเว้ยนะจริงอ่ะอ๋อ ฉันคือนินจาฟ้านะเว้ยอ๋อนินจาฟ้าแล้วไงต่อฉันเก่งนะบอกให้อ่ะแล้วไงต่ออย่าหลบสิเว้ยนะจริงอ่ะอ๋ออ๋อทำอะไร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 โอ้โหหลบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล นี่แกไม่ให้คิดสังเกตหรือไงโอ้ไม่ใช่สังเกตอะฉันได้เก่งแล้วเว้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้ว่า โอเค อยู่สนุกกันละมาเราความตายซะดีๆนี่แน่ฮึบ นี่แต่ใจของจริงอันนี้ไปกินชุบนี่แน่มันแม่นกว่าตัวอีกแม่นอีกแล้วแม่นอยู่แล้วเป็นไง กระจอกจริงเลยอืม ทำไมแม่แบบพวกกระจอกกระจอกงั้นเลยเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆนะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เฮ้ย ตรงนี้เราคงใกล้ถึงนะ คงอาจจะใกล้ถึงแล้วอึ๊บเฮ้ย นั่นมัน โอ้ยหน้าตาดูกินคืนอย่างนั้น แสดงว่าเฮ้ยฉันคือนินจาอันดับหนึ่งของที่นี่น่ะเราได้ไปกินเฮ้ยตกใจเหรอเฮ้ยกระจอกแน่เฮ้ยแต่แต่ผ่านเร็วมากเลย ห้ามพลาดเลยขาดเลยฮึบใหญ่ ปุ๊บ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 นี่เฮ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บ เจ็บเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บอ่ะเออนี่คือสิ่งของการนี่คือศึกต่อสู้ระหว่างนักใจเออตูแม่นเก่าเว้ยกูคือนักปัตใจอันหนึ่งของประเทศไทยเออเอาเอา เอาเอาสงสัยปลาแรมหน่อยโอ้ตายง่ายเลย ว่าแต่มันเฝ้านี่เพื่ออะไรอ่ะ พื้นที่ก็โล่งโล่งมันมีอะไรเฝ้าวะเฮ้ย อะไรเนี่ยแล้วไหนร้านค้าเฮ้ย หรือว่าหมดแล้วอ่ะเฮ้ย อะไรครับเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยปวดหัวเลย เอาละทีนี้ต้องใช้วิชานินจาชุบวิชาเคาะว่ะอันนี้มีอะไรหรือเปล่าเอ้ย ฮัลโหลครับอันนี้มีอะไรป่ะครับเฮ้ย อ้าว อุ้ย ทางลับอยู่นี่อีเค แสดงว่าเฮ้ย โอเค เออสวัสดีครับผมโว้ว่ายังไงล่ะไม่ได้เจอคนมานานนะนี่แกรู้ได้ไงว่าข้าอยู่ที่นี่อ่ะ <laughs> คนที่เป็นนินจานั่นจะรู้ใช่ไหมอาจารย์โอ้รู้ดีว่าข้าเป็นอาจารย์นะยินดีต้อนรับสู่ร้านค้านินจาสุดเทพนะมีแต่ของเต็มเลยนะนี่ดาบคาตานะนั่นสิว้าวคาตานะที่โคตรสวยเลยอ่ะทำเองเลยครับอาจารย์แน่นอนนะดูดาบคาตานะนั่นสิโอ้โหโคตรสวยเลยอาจารย์แม่ชมข้าสิชมข้าอีกเออแต่ผมไม่ได้ไปชมนะผมมาที่เพื่อทำดาวกระจายสุดหล่อเท่โอ้ยังกันเองเหรอเจ้าต้องการสิ่งนั้นสินะอ้อทำเลยฮะ อะไรอะไรนะ ทำไปสิอ้าวทำอะไร ให้ผมทำดาวใจเองเหรอ ถูกต้องที่สุดนะเอาจัดการเลยเออไม่ใช่ว่าคุณทำดาวใจหล่อเท่ผมเหรอไม่ดาวใจนั่นคือจิตวิญญาณเจ้าทำด้วยตัวเองเข้าใจไหมเออไม่เข้าใจครับโถ่เอ้ยเอาทำสิโอโอเคโอเคครับทำครับทำมาแบบเออโอเคเดี๋ยวโดนตีตูดเอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนด่าเอาล่ะทีนี้ อ่าอุ้ย อะไรกันเนี่ยแหลมแหลมเหมือนเขาดูเลย สามารถเพิ่มน้ำเปอุ้ยเอาละ มันมาทำยังไงเอ่ย ใช้สีชิ้นกันเหรออืม น่าแจ่มนะเนี่ย เอ้ยว่าแต่ ว่าแต่นี่ทุกอันแหละครับเออเอาเฮ้ยผิดอันนี่หว่าเออเราเป็นไงเออเขาว่าทำไมมันหัวธนูโถ่เอ้ยมันต้องใช้แบบนี้เว้ยเอ้ยทันนี่กันนะโอ้โทษทีค่ะขี้ลืมงั้นรอไปหนึ่งนะเออโอเคครับครับครับ
Two thousand years later.
เอ้ยรอนานแล้วเนี่ยอ๋ออ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอโอ้ยรอมาช้าขึ้นเนี่ยอ๋อนะขอโทษอีกนะอ่าที่เหลือใช้ฟรีนะโอ้ยขอบคุณครับผมเนี่ยสิ่งต้องการเนี่ยแค่นี้เอง เอาละอุ้ยมีเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ยเออ สีดำเหรอหุ้ยความสามารถสูงมากเฮ้ยอะไรเนี่ย Awake Draconium โอ้โหยอันนี้แหละใช่เลย มาชุดหนึ่ง อันนี้ไหนดีชุดหนึ่งอุ้ยมีเหลืองเอาเขียวบ้างดีกว่า เขียวแล้วกันนะดำแล้วกันนะแล้วก็ม่วงกันนะ แหมมีดาบเรืองแสงนะโอเคต่อไป สีม่วงอ่าสีเหลือง สีเขียวแล้วก็สีดำนะ นี่ไงดาวกระจายของผมหืมความสามารถ อุ้ยร้อยสามสิบแปดอันเลยเหรอว้าวเป็นไงหล่อเท่ไหมชื่ออะไรอ่ะชื่อ Physics Crystal Awakening Draconic Envo Emi Piston มาเลยโอ้โหชื่อโคตรยาวชื่อเลยนะผมขอเรียกว่าดาวกระจายสีรุ้งกันนะมันรุ้งยังไงวะมันก็ม่วงเหลืองเขียวดำเออน่านะเท่ต่อไปคือเสริมความสามารถนะชอบตรงนี้มากเลยเอาล่ะเสริมความสามารถไปเลย emerald เออไม่ได้เหรอ เพชรอะไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ยฮะ ไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ ก็นานนะมันเป็นแค่มีดบินนะก็นานนะดาวกระจายอ่ะอืมแสดงว่าผมต้องไปทำอย่างอื่นนะเนี่ยอ่าผมขอเอาแบบ โอ พี โอ พี นะอ๋อจัดไปเลยอันนี้แหละ โอ พี นี่ก็ โอ พี กัน โอเค เอาละ เหลืองไม่เอา เฮ้ยมาโอเค เอาสีฟ้าเอ้ยไม่ นี่สีฟ้า แล้วก็เออ สีไม่ใช่อันนี้นี่ไม่ใช้แล้วก็สีดำ แล้วก็นี่เลยดากอเนียมนี่มาอีก โอเคต่อไปคือดำล้วนนะดำล้วนโอ้โหนี่แหละพลังขั้นสุดยอดอืม แล้วก็นี่เลยอันนี้อีกอ่าเอ้ยเยอะไปไหมเฮ้ยไม่เยอะน่านะถือว่าเป็นของชดเชยไงชดเชยชดเชยเลยวะเฮ้ยโอเคเอานะโอเคปึ๊บปึ๊บให้สองสี นี่ไง หล่อเท่ดูดิดูดูเป็นไง double สีตัวมีสองสี double สี เราแต่ตามใช้เบื่อโอเค ขอบคุณครับผมเอาละคราวนี้นะพอนะเอาไปหมดบ้านไปเฮ้ยเออแล้วข้าบอกอย่างนะอะไรครับขนมอันตรายนะเพราะขนมอันตราย อันตรายยังไงอ่ะเชิญนะเชื่อนะถ้านายสู้แต่นายก็สู้นะอ้าวจัดไป ใครมาสู้อะครับบอกเลยที่หนึ่งครับผม นี่นะ โห มาทางกองทัพเลยแต่ไม่กลัวเว้ยโอเคมองดีกว่านะแต่ก็ใจเราเสือที่เรา มองหน้าไหมเฮ้ย โยนไม่ได้เหรอ หนักไปเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้ อยู่ได้แค่เดียวเหรอถูกเฮ้ยแถวนี้ของเสียเปล่าเนี่ยถูกเอ้ยเสียมันหนักไปทีเนี่ยเฮ้ยบ้าจริงๆเชียวโอเคได้เสียมันเดียว ดำปุ๊บโหเป็นไงว้าวเฮ้ยตัวใจดำปุ๊บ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 มาดิมาดินี่โอ้โห ตัวใจดำโอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้มากเลยรู้มากเลยเฮ้ยโอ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 ้ยโคตรโหดตัวใจโคตรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไงโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยยิงกูดิมาดิมาดิเว้ยมาดิเว้ยมีดาวกระจายบินดาวกระจายบินนี่นี่นี่เป็นไง นี่นี่เป็นไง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 โอ้เป็นไงเป็นไงบินบินบินไปบินไปบินไปบินบินไปบินไปบินไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ยพวกกระจอกนะพวกกระจอกนี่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 นะดาวกระจายดำของฉันคุโรคุโรดาวกระจายคุโรชิวดิเคนนี่แน่เฮ้ยโอ้โหดูดูโยนดูโยนโยนอ่ะโยนอ่ะโยนอ่ะคิดว่าเก่งเลยโอ้โหโอ้ยขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหเยอะใช่ไหมเลยเยอะจริงกี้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 ไม่ใช่กี้กี้โอ้โหพวกแกโอ้เยอะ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 โอเคแกหมดแล้วโถเอ้ยเอาไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงลุงอย่าเพิ่งปิดร้านลุงอะไรวะเอ้ยคนเอ้ยคนค้าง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 ลุงไม่ปิดร้านลุงไม่ปิดร้านลุงโอ้ยอย่าเพิ่งปิดเด็ดขาดอย่าอย่าอย่าเข้ามาโอ้โหบอกว่าเขาอันตรายเฮ้ยนาลุงนะผมขอข้าวลุงโอเคดำแล้วก็เออต้องใช้แต่อย่างนั้นโถนี่มันของในสล้างนั่นเลยเนี่ยอันดำแล้วก็เออนี่เลยใจก่อนนะใจก่อนนะไม่เย็นนะลุงเฮ้ยต้องครับด่วนๆเลยจะตายก่อนเฮ้ย เอ้ยโอเคสองอัน แล้วก็นี่กันนี่ม่วงเลย อีกสองอันหนึ่งเผื่อไว้อืมแล้วก็นี่ โอ พี สุด ขอใช้ได้เธอสาธุ เอ้ยเด็กสมัยรุ่นนั่นนะเธอหน้าลุงหน้าโอเค ดำม่วงนี่แน่เอาละ พร้อมแล้วเว้ยไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกจังไร มาดิอืม มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ยปุ๊บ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 นี่เนี่ยต่อไปสีม่วงเหรออะไรสีม่วงอะไรโอ้ยสีม่วงแรงๆเยอะเลยโอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงแล้วขอสีนี่มังกรเหรอเอาเชี่ยปาไม่ได้ โถ่เอ้ยของกระจอกจริงเลยนี่เฮ้ยสีทองมันของกระจอกนี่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 สีม่วงเร็วแรงเยอะเร็วแรงกว่าเยอะเลยเก็บเป็นไง พลังดาวกระจายสุดยอดนะนี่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 โอ้โหเร็วแรงเยอะนี่กระจอกกระจอกหน้ากระจอกหน้ากระจอกหน้ายี่เฮ้ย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 นี่เลยฮึบเอามาดิมามามาหมดนี่เลยโอ้โหเป็นไงพลังดาวกระจายเขาสุดยอดอือโอ้หมดทีหมดตี้ พี่เค ทีนี้แล้วก็เราก็จะปล้นร้านเอ้ยไม่ใช่เราจะทำการมาทำเราใจเยอะๆเลยฮึมดาวกระจายโคตรเท่นี่แน่โอ้ย one shot one kill อือโกงเกินโอ้ยดาวกระจายสุดเท่โอ้โหท่านอาจารย์ครับครับอีกครับโอ้ยอย่ามาอีกเลย